นึงมันก็เอาตัวนี้มาให้เอื้อย
อ๋อ
ก็เลยสิเอาไว้ให้หมู่
เป็นเขาประจาน
นักแสดงกำลังแต่งตัวอยู่พี่น้องครับ
ประจานว่า เขานั่นเขาลงคลิปแล้วมันท่าบ่ดีบัดอันนั้นซื้อมาแล้วท่าบ่ดีเขาประจานเอา
ตอนนี้สายันวันรุ่งก็กำลังไปแต่งตัวเป็นยายอยู่ อันนี้น้องเมย์มื้อนี้ก็สิได้รับบทใหม่ น้องฝนก็คงสิเป็นบทปัญญาอ่อนคือเก่าครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นบทขาเป๋คือเก่า ปฏินี้ครับมื้อนี้สิพลิกกล้องนะครับ มาทาง นักแสดงหน้าใหม่อีหล่ะหวัดดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ ชื่อว่าน้อง
ดาด้า
ดาด้านะครับ ดาด้านะครับ
เป็นดาดาคนเป็นเนาะ
โอ้ยบ่ให้น้อยหน้า
เบิ้งหน้าตาแล้วนี่ เป็นสวยแบบเปรี้ยวๆนะครับ พี่น้องสวยแบบเปรี้ยวๆหมายถึงว่า
แม่
เดี๋ยวมันนำว่าอาบ
นางนี่นี่ เล่นบทไล่ก็ได้ครับ เล่นเป็นตัวโกงก็ดี หรือเล่นเป็น แบบนักแสดงยั่วยวนก็ดีนะครับ นี่คือนักแสดงหน้าใหม่ บ้านอยู่ใกล้ๆบ่ละ
แม่นจ้ะ
บ้านอยู่ใกล้นี่อยู่ใกล้อยู่สาขาเนาะ
ถ้าย่างไกลเติบอยู่เด้
สาผู้ใดเนี่ย
อยู่บ้านคอกสร้างจ้ะ
หกสาม
อยู่บ้านคอสร้างโอ้โหคอสร้าง ปัจจุบัน เพิ่นฮู้กันกับน้องเมนะครับน้องเมว่าอาจารย์คือบ่ เอาน้องดาดามาเล่นแน่มื้อนี้ก็เลย
ไปโทรหาตั้งแต่เช้าแต่นี่
โทรหากันตั้งแต่เช้าครับ
บ่ได้เล่นเฟซนานเราหมู่แอดมาคือบ่รอ
เอา
บัดที่นี่คือนั่นที่นี่
เอา ไลน์
ดาดา ไอ้บัดที่นี่คือได้ติดต่อพี่เมย์ได้
ค่ะ เป็นน้องสาวพี่มีจ้า
อันโทรไปหาโอ้น้องสาวพี่เมย์ อันผู้ใดมักน้องดาดาก็คือต้องเอื้อนน้องเมย์นี่เอื้อนป้าเด้
แหม
เอิ้นว่า ต้องเอื้อน
ต้องผ่านป้าคนใด
ต้องพันผ้าคนใดเอาลุงน้อยมานี่ลุงน้อยมาที่นี่ หาผู้สาวมาให้ไหมแล้วลุงน้อย ลุงน้อย ไอ้น้อย มานี่ เห็นหยัง เหนียว เหนียวหือฉีกวะ
ไม่มีแดดเหรอ
<laughs> กีฬาการเล่นก็คือมันก็บ่ยากดอกเล่นเพื่อความสนุกสนานเฮาเล่นเฮาก็ได้เงินได้ทอง
เรียนละครแล้วเรียนขี่ดู เรียนละครแล้วเรียนขี่
บ่ถึงว่าเล่นทุกอย่างนี่ล่ะ ผู้ใดอยากได้เบอร์น้องดาดาเพิ่นบ่ให้ครับ เพิ่นบ่ให้เพราะว่านักแสดงอยู่นี่เพิ่นสิบ่ให้เบอร์ผู้ใดทั้งสิ้นนะครับ
หลับแล้ว No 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 คือหายไปแล้วคนนี้เขาได้เงินแล้วคน
ลาบ แล้วเพราะหยัง มันเป็นไร
บ้าบ่
นี้
เขาได้เงินเขาหนี
แม่นเขาบ่มาทายซ้ำ
อันแต่งตัวอีหลาก็แต่งตัวงามโลดปิลิตปิลิตเด้อน้องฝนแต่งตัวสิเป็นคนคนปัญญาอ่อน
หึ
เขา character เขาครับเขาหน้าเขาครับ
ก็จะว่าปัญญาอ่อนน่ะมันขี้ไล่แล้วก็จะเฮ็ดปัญญาอ่อนไปเฮ็ดทายไปโหลดคนจับบ
ปัญญาอ่อน <laughs> สวัสดีครับพี่น้อย
ครับครับสวัสดีครับ
นี่ครับพระเอกอีกผู้หนึ่งครับ ส่วนพระเอกเขาอีกผู้หนึ่งอ่ะสงสัยมันตายมันบ่
เบิ่ง
จังหวะเน่าในเราได้บุ
บักเก๋ มันเน่าในแล้ว <laughs> มันไปยโสธรไปงานอย่างบุ ก็บ่เป็นหยังครับมาเท่าไรก็ทายเท่านั้น
เอ เอาอัน
ทายเท่าไรก็ทายเท่านั้น
Messenger น้องอีหยังซะ
เดี๋ยวฟ้าหนีปะ
อันนั้นแหม่ดาดาคนเดิมหนู add ไปแล้วแหม่
มื้อนี้ก็ น้องบี
หนู add ไปหาฟรีแล้วเด้
ขาดน้องบี
น้องบีเพิ่นนั่นมื้อนี้
ดาด้าสิ
น้องบี
เพิ่นหยุดซักผ้าซั่น
เพิ่นหยุดซักผ้า
ซักผ้าก่อน
ก็เลยสิเอา น้องดีแทน
น้องดาดา
น้องดาดาแทนคืออีหล่าน้องบีนี่รับบทดีครับที่ถ่ายไปมื้อวานเนี่ย เพิ่นเล่นเป็นคนบ้าหมูเป็นบ้าหมู อีหล่าก็จะได้รับเป็นบทบ้าหมูนำ <laughs> นี่ล่ะต่อไป คือเฮาจะบ่ได้ ปักหลักและบ่ได้ฝังว่าตัวนี้ต้องเล่นเป็นนี่ต่อไปเรื่องนี้ไอ้น้อยเล่นเป็นพี่น้อยต่อไปเรื่องหน้าอาจจะได้เป็น พี่น้อย
อันนี้นี่หว่ามันบ่แม่น
หรือว่าเป็นพระเอกก็ได้
บ่แม่น
จังนี่พระเอกตลอดกาลจังไอ้ยันเนี่ย เรื่องนี้ก็สิได้เป็นยายนะครับเป็นยาย
เจ้าเล่นนะเจ้าว่าแส
เป็นยาย
เบิ่ง
โอ้ยหมูเจ้าแม่เอาไว้
เอาไว้ใส่
เอ้าทำไม ที่ได้ add ไปแม่
เอา
ข้อยพับของข้อยบ่ฮู้มีอันใดก็ใส่นั่น
ไหนมึงดู ได้ add
แน
เลยบ่
ไปแล้ว
่
เอาโอ้ขอโทษ
นี่จะไปหาสาว
ถ่ายอยู่ติ
บ่แม่นโทรศัพท์อ้นมีแค่
จะไปหาสาวเอ้ย
จะบอกว่าใส่อันนี้ก็ได้สินแหม
กูบอกแล้วเทียว่าจะไปเล่นหำผัวมันสิเป็นนิ่ว
บ่ได้เล่นเด้เพิ่นว่าสินนี่มันบ่งามฉันก็เลยว่า
สินบ่งาม
ซื้อให้งามซำนี้แหละนี่ใส่
นี่ไง เนี่ย add มาแล้วเนี่ย
แม่นบ่
ใส่ตัวใดก็ใส่รถหาบ่เห็น
เออ
สวัสดีจ้า
กล้องเขาก็เตรียมตัวไปที่นี่อาจารย์แหลม อาจารย์แหลมกับบ่มีกระจิตใจสีท้ายครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นฝันอย่างเดียวคือสิเอาเลขอย่างเดียว
แล้วมื้อ
หนักๆเพิ่นว่า
เอาน้องส่งข้อความมาหา
นี้มื้อออก
มื้อนี้เลขออกครับ
เอื้อยแน่
เพิ่นก็เลยนอน
เพิ่นซื้อเลขนำอาจารย์คมครับ 306
ดาด้านี่หว่า
306
ถ้าออก306ก็จะงดการถ่ายละครไปอยู่ประมาณ3เดือนนะครับจะพา นักแสดงทุกคนไปฮันนีมูนโอ้บ่แม่นฮันนีมูนไปเที่ยว
เออใหญ่
อีหล่าเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวเที่ยวเวียงจันทน์เด้อเอาหยัง
ไปเฮ็ดหน้าพุ่นเด้
มดกัด บ้ามดเนี่ยมากัดแฮงแท้ห้องแต่ห้องว่ะ ห้องปานหมากัดไหม
หมดกัน
โอ้อีนางนี่แม่กูละเสด็จเลยบัดที่นี่ อีหยัง
ลืมบทจ้อยอะดิ
จานแล้วเจ้าจานแล้วเจ้าเฮ็ดหยังเขา
เอาบ่ได้เฮ็ดหยังหมดกัดแล้ว
วันอาจารย์แหลมเฮ็ดเว้ย กูตกใจเหมือน ครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซึ่งนี่แหละครับพร้อมสิท้ายแล้วตอนนี้บรรยากาศหนาท้ายที่สุดเลยตอนนี้
จะหน้าหนาวไหมแห้งหนาไทย
อันนี้มันบรรยากาศ
มันสีเย็นเย็นมาแล้ว
มันสี่เย็นเย็น
หาผัวให้ได้เด้อ
นางเมสสิใส่ชุดนี้บ่นางเม
หาผัวให้แน่
ใส่ชุดนี้ล่ะโอเค
วันอาทิตย์เนาะ
มื้อนี้นางเมเล่นเป็นเมียของไอ้น้อยเด้อแล้วสิบอกบทต่อไปส่วนนี้ก็ยังบทเก่าอยู่คือเป็นหลานของแม่ยัน
ท่านอายสิป้า
สองคนนี่คนแรกคือหลานแม่ใหญ่ยันเป็นเบอร์
สิบ้าเหมือนเดิม
เห็นบ้าง
สิดูดหรือสิเลีย
อีไรมันก็คือเก่าเด้อขาเป๋เด้อลูก
โอ้ยเนาะ
ส่วนนี้จะรับบท
แล้วมันเจ็บไหมคุณ
บ้าหมูแทนน้องบีครับ
เจ็บมันคันดี
มันเหลืองเหลืองขึ้นมาอีก
มึงจะไปสนใจมันทำไมเด้า
มันจะแตกแล้ว
จะแหลมไปแล้วบ๊ายบายไปเอากล้องมาไปที่ห้องไทย
น้องบ่เติมแก๊สบ่
โอ้ยกูยังไม่เสร็จ
เจ้าจะไปหวัง
มันจะแตกแล้ว
เลยเออเดี๋ยวมัน
คักหลายถอเงินเลข
มีเข็มบ่
ก็แตก
ได้เออหน้าเนาะ
แล้วเดี๋ยว ยุ่งกับ
ซื้อเลขเบิด700สั่นเหี่ยแตกอยู่บ่เซาแม่พ่อใหญ่แหลมแม่มาปวดมาโพดแท้
ยวน
เฮ้ยนี่เอ้ย
เต็มเลย
มึงเห็นว่ามึงจี้นี่
โอ้
เอ้ย
สมมุติว่า
โอ้ แบะ
เน่าแล้วว่ะ
แบะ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 
พอดีใส่โนอัน
แบะ
แม่น
เอาอีหยัง
เอากระพาเก็บมาแต่เมื่อวาน
โอ้โอ้โอ้
กินใส่นอกแล้วมึงกินใส่เขียง
โอ้ ยอีหล่า
ใส่หมองกูไม่ได้กิน
มึงจะไปหาเจ็บผักสวนอาหารบ้านเขา เขาสิว่าให้
เอาเพิ่นบอกเนาะ
ว่าได้คนผู้เก็บ
โอ้เพิ่นเจ็บให้ว่าที่
บ่เป็นหยังได้คนปลูกไว้ตั้งแต่โดน
กูวันสูรักเนาะ
ก็ไปปลูกไว้ตั้งแต่โดน
ครับพี่น้องครับ อยู่กันแบบครอบครัวครับพี่น้อง ไปแล้ว อยู่ดีมีแฮงสุขคนความเจ็บอย่าสะใดความไข้อย่าสมีครับ
สาธุ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน มื้อนี้ขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวย สุขสุขคนเด้อ ไปแล้วพ่อใหญ่น้อย บ๊ายบาย แต่มัว
เก็บรถบ่เป็นหยังเด้อ
เอ๊ะ เอ๊ะ